โอเคครับผมสวัสดีครับ รีวิวครับผม Suzuki TS 125 นะครับ ไม่มีเล่มนะครับ ออกใบซื้อขายให้นะครับ รถเดิมๆครับ เครื่องเดิมนะครับ ใส่คาบูดัดนะครับ นี่ฮะ รหัสเครื่องนะครับ TS 125 นะครับ เลขโค้งนะครับ เห็นไหมฮะ TS 1252นี่นะ รถสตาร์ทติดขับใช้งานได้ 2T แยกถังนะครับผม เพิ่งล้างนะเดินเบาไม่ค่อยอยู่ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ